ก่อนดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และก็อย่าลืมกดไลค์คลิปด้วยนะ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงตำนานของแมวกวักหรือ Maneki-Neko ในภาษาญี่ปุ่น เป็นเครื่องรางที่คนญี่ปุ่นเชื่อว่าจะช่วยดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิต มีหลายตำนานเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับแมวกวัก แต่ตำนานที่น่าจะเป็นเรื่องจริงมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องดังต่อไปนี้นะครับ โดยมีตำนานอยู่ว่าเกิดขึ้นในสมัยเอโดะประมาณศตวรรษที่ 17 มีเรื่องราวอยู่ว่ามีพระชรายากจนจำวัดอยู่ในวัดเล็กๆเก่าๆ ชื่อโกโตะคุจิ เลี้ยงแมวน้อยชื่อทามะไว้ตัวหนึ่ง แม้ว่าจะยากจนข้นแค้นสักเพียงไร แต่เขาก็มักจะแบ่งปันให้อาหารให้ทามะเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่งที่อากาศหนาวเหน็บจนไปถึงกระดูก พระชราอยากดื่มชาเพื่อคลายหนาว แต่เขาพบว่าในกล่องชาไร้ใบชา เขาจึงทรุดตัวร้องไห้คร่ำครวญเสียใจ ถึงความยากจนของตนเอง ทามะเข้าไปดูเจ้านายด้วยความกังวล และได้ยินเสียงพระชราคร่ำครวญร้องไห้คับข้องใจ และขอให้ทามะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้วัดอยู่ได้ เจ้าทามะที่เป็นแมวน้อยเกิดความกังวลและสับสนงุนงง หลังจากพระชราสะอื้นร้องไห้จนหลับไป มันจึงไปนั่งเลียขาและเอาอุ้งเท้าทำความสะอาดหน้าของตัวมันเอง ขณะนั้นฝนเริ่มตกหนักและเริ่มมีฟ้าผ่า ทำให้เศรษฐีผู้หนึ่งที่กำลังเดินผ่านวัดนี้ไปต้องเข้าไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ ในระหว่างการหลบฝนเขาเหลือบไปเห็นเจ้าทามะที่กำลังทำความสะอาดตัวเอง ท่าทางคล้ายกับว่ามันกำลังกวักมือเรียกเขาอยู่ เศรษฐีผู้นั้นจึงรีบเดินไปหามัน ขณะที่เขาเดินห่างจากต้นไม้ไม่กี่วินาทีก็ได้ยินเสียงฟ้าผ่าต้นไม้นั้นจนลุกเป็นไฟ เศรษฐีรู้สึกตกใจและขอบคุณเจ้าทามะที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ เศรษฐีจึงตามหาเจ้าแมวและพบเห็นสภาพแสนรันทดของพระชรา เขาจึงตอบแทนเจ้าทามะด้วยการให้เงินช่วยเหลือพระชราเป็นเจ้าของและชักชวนให้คนอื่นๆร่วมเข้ามาทำบุญในวัดแห่งนี้จนทำให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น เมื่อทามะตายลงจึงได้มีการสร้างรูปปั้นแมวไว้เพื่อเป็นเกียรติให้แก่เจ้าทามะตัวน้อย ตำนานได้ถูกกล่าวขานไปแบบปากต่อปาก จึงทำให้ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าแมวกวักนำซึ่งโชคดีมาให้และความมั่งคั่ง พวกเขาจึงนำรูปปั้นแมวกวักมาวางไว้ที่หน้าบ้านหรือร้านค้าของเขา เพื่อนำความมั่งคั่งมาสู่ชีวิตของพวกเขาเหมือนกับที่ทามะนำความมั่งคั่งมาสู่พระชรา ปัจจุบันแมวกวักได้กลายเป็นเครื่องหมายแห่งความโชคดี และการนำมาซึ่งความร่ำรวย ความประสบความสำเร็จในการค้าและธุรกิจ ซึ่งร้านค้าหรือธุรกิจมักนำแมวกวักไปวางไว้หน้าร้าน ปัจจุบันนี้มีรูปแบบแมวกวักมากมายเพื่อใช้ซื้อเป็นของฝากหรือประดับร้านค้า โดยทั่วไปความหมายของแมวกวักก็ขึ้นอยู่ที่กับสี ท่าการกวัก และการตกแต่งตัวของเจ้าแมว สีและลักษณะท่าทางของแมวกวักบอกความหมายได้ดังต่อไปนี้ แมวกวักสีขาวจะนำมาซึ่งความสุข แมวกวักสีดำจะช่วยป้องกันโรคภัยไข้เจ็บ แมวกวักสีเขียวและสีน้ำเงินจะนำมาซึ่งความสำเร็จทางวิชาการ แมวกวักสีแดงจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย แมวกวักสีทองจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งและร่ำรวย แมวกวักสีชมพูจะนำความรักให้เข้ามาใกล้ตัว นอกจากนี้ท่าทางของแมวกวักก็บอกความหมายต่างๆได้ด้วย เช่น แมวที่กวักด้วยอุ้งเท้าหน้าซ้ายจะช่วยเรียกลูกค้า แมวที่กวักด้วยอุ้งเท้าหน้าขวาจะนำมาซึ่งโชคดีและความมั่งคั่ง แมวกวักที่ กวักด้วยอุ้งเท้าหน้าทั้งสองจะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายและโรคภัยไข้เจ็บ นอกจากนี้ อุ้งเท้าที่กวักยิ่งถูกยกสูงขึ้นก็ยิ่งนำความโชคดีมาให้ด้วย โดยรูปแบบแมวกวักในปัจจุบันได้ถูกใช้มาเป็นของฝากที่ถูกใจผู้รับในรูปแบบมากมาย ทั้งนี้มีรูปปั้นแบบเซรามิกแบบพลาสติก ขนาดต่างๆ และเป็นเครื่องประดับพวงกุญแจน่ารักเป็นต้น
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทุกคนคงได้รู้เรื่องแมวกวักไปมากพอสมควรแล้ว ก็กราบขอบพระคุณที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆใน EP หน้านะครับ ขอบคุณครับ